เจน้ำกันกุลนัทปัญญากิตินัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Good Time แปดสิบแปดจุดห้า FM นะคะวันนี้เป็นวันจันทร์แรกของสัปดาห์ด้วยเริ่มต้นสัปดาห์ด้วยความสดชื่นกันดีกว่านะคะถึงแม้ว่าบรรยากาศเนี่ยจะมีปัญหากันสักหน่อยเพราะว่าปรากฏการณ์ฝาชีครอบของเราเนี่ยจะอยู่กับเราชาวกรุงเทพมหานครจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะคะก็คือวันพรุ่งนี้นี่เองแล้วเราค่อยมารอดูกรมอุตุนิยมวิทยาว่าน้องจะยังอยู่กับเราต่อหรือเปล่านะคะเพราะว่าตื่นเช้ามาเมื่อเช้าเนี่ยน้ำก็โอ้โหค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะกับชีวิตคนที่เป็นภูมิแพ้แต่ว่าต้นชั่วโมงแบบนี้นะคะเลือกเพลงดีๆมาให้คุณผู้ฟังอยู่แล้วกับเพลงไว้อยู่แต่ก็รู้สึกของน้องเฟิร์สอนุวัฒน์นั่นเองส่วนท้ายชั่วโมงของเรา Good Time Music Request Special รอคุณผู้ฟังอยู่แน่นอนค่ะ
เหมือนว่าฉันกำลังจะดีขึ้นแล้ว อาจมีร้องไห้บางวัน